Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
อาการที่คล้ายๆกรดไหลย้อน จุกแน่นลิ้นปี่ จุกแน่นหน้าอก คุณอย่าเพิ่งมั่นใจว่าคุณจะเป็นกรดไหลย้อน คุณต้องดูก่อนว่าคุณไม่เป็นหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะ
<chuckles> หนักกว่าอีกนะน่ะ
หนักกว่า หนักกว่าเดิมอีก
ถามว่าเฮ้ย มันต่างกันยังไง คุณจะมีอาการแน่นหน้าอกแบบไม่ปกติอะ คำพูดที่ผมได้ยินจากคนไข้จริงๆ เขาจะบอกว่า อาการแน่นหน้าอกของเขาไม่เคยเป็นในชีวิตแบบนี้มาก่อนเลย ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นคุณก็ไปหาหมอเลยครับ อันที่สองคืออาการแน่นของคุณน่ะมีอาการร่วม เช่น หน้ามืดเป็นลม
อืม
ตัวเหงื่อแตกตัวเย็น
อืม
มือไม้เย็น หน้ามืด ใจสั่นรุนแรง
อืม
นะครับ อันนี้คือคุณสงสัยได้เลยว่าคุณเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า คุณไปตรวจดูนะครับ อันต่อมาครับ สิ่งที่คุณจะต้องคอยดูด้วยว่าคุณจะเป็นไหม คือลิ่มเลือดอุดตันครับผม เคยได้ยินคำว่า Economic Class Syndrome เนอะ พวกที่ประเภทนั่ง Economic Class แล้วก็ตึงตายไปเลย ก็เกิดจากลิ่มเลือดอุดตันที่ขาแล้วปลิวไปอุดที่ปอดนะครับถ้าคุณเป็นคน
จริงไหมเนี่ยพี่
ครับ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบไม่ค่อย แอคทีฟ เป็นคนที่สุขสบายนั่งนั่งนอนนอนไม่ขยับตัวนั่งงานทำงานทั้งวัน สี่ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงก็แล้ว ก็ไม่ลุกจากโต๊ะหรือว่าเก้าอี้เลยเนี่ย คุณมีความเสี่ยงที่จะเกิดลิ่มเลือดอุดตันในปอดได้ ในหลอดเลือดปอดได้
โอ้ย
พวกนี้ก็จะมีอาการแน่นหน้าอกเหมือนกันนะครับแต่มาพวกนี้จะมาด้วยอาการเหนื่อย
โอเคผมจะเป็น
หายใจไม่ทัน หายใจไม่ได้ หายใจไม่อิ่มทันที รุนแรง รุนแรงด้วยนะครับ ต่อมาครับที่เจอ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม